พี่จอง คัลแลนฮอตไม่หยุด กวาดสปอนเซอร์อะไรแล้วบ้าง กระกระแสมาแรงไม่มีตกจริงๆสำหรับสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังคัลแลนและพี่จองจากช่องคัลเลนเฮดแบอีที่กลายเป็นขวัญใจด้อมใจฟูทั้งประเทศไปไหนคนก็ให้ความรักและ support ซึ่งล่าสุดหนุ่มคัลแลนเพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าไม่เลิกทำช่อง YouTube ทำไปเรื่อยๆ ไม่ได้ตั้งเป้าว่าต้องทำกี่ อี พี ขณะเดียวกันสองหนุ่มพี่จอง คัลแลนตอนนี้กวาดสปอนเซอร์ support ถึง หก ตัวด้วยกันไม่ว่าจะเป็น เอ เอส เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ Samsung Galaxy J Mio และ Le Roche Posay